อานิสงส์ของการใส่บาตรบุญใหญ่ปรับภพภูมิพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับได้ เรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลมีบุรุษเข็ญใจไร้ญาติขาดมิตรพ่อแม่ก็ตายไปจนสิ้นแล้วนามว่าทุกขตะแม้จะเป็นคนยากจนเข็ญใจแต่ว่าก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาปรารถนาใคร่จะถวายทานอยู่เนืองนิดแต่ไม่มีวัตถุทานที่ดีพอที่จะถวายทานได้เรียกว่าถึงจะจนแต่ก็ยังอยากสร้างบุญ อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันที่ชาวบ้านทั้งหลายเตรียมอาหารไปถวายพระด้วยใบหน้าที่ผ่องใสรื่นเริงด้วยกันทุกคนฝ่ายทุกขตะเดินออกมาจากกระท่อมน้อยที่ซุกหัวนอนก็มองผู้คนเขากำลังไปทำบุญกันอย่างรื่นเริงแจ่มใส ฉับพลันน้ำตาก็ไหลรินลงอาบหน้าด้วยความน้อยใจที่ตนเองนั้นแสนจะยากจนและไม่มีโอกาสได้ทำบุญทำทานเหมือนคนอื่นเขาเลย ก็พอดีเหลือไปเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่กำลังบิณฑบาตมาอยู่ตรงหน้าของนายทุกขตะเขาก็เกิดศรัทธาแรงกล้านึกถึงข้าวก้อนหนึ่งประมาณเท่าผลมะตูมที่ตนหามาได้หวังจะกินไว้กันตายแต่ด้วยแรงศรัทธาอันยิ่งใหญ่เขารีบเข้าไปในกระท่อมไปเอาข้าวก้อนนั้นมาใส่บาตรแก่ภิกษุรูปนั้นด้วยความปิติยินดีความเสียใจน้อยใจก็หายไปแล้วอุทิศส่วนกุศลที่ทำแล้วนั้นไปถึงพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว บังเอิญเปรตชนซึ่งเป็นพ่อแม่และญาติของทุกขตะนั้นโยมบาลได้ปล่อยไปเที่ยวแสวงหาอาหารพอดีกับการทำบุญของทุกขตะในครั้งนี้ก็พากันโมทนาบุญนั้นพ่อแม่และญาติของทุกขตะต่างก็อวยพรให้ทุกขตะนั้นประสบความเจริญตามที่เขาปรารถนาทุกประการแบบขอให้รวยๆมีความสุขประมาณนั้น ฝ่ายโยมบาลเมื่อทราบว่าสัตว์นรกเปรตพ่อแม่และญาติของนายทุกขตะนั้นได้รับส่วนบุญที่นายทุกขตะอุทิศส่งมาให้และมีการรับอนุโมทนาทานแล้วจึงปล่อยให้พ้นจากกรรมในนรกแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ด้วยอำนาจวาสนาบารมีของข้าวก้อนเดียวที่ทุกขตะส่งไปให้ ส่วนในของผู้ที่ทำบุญคือทุกขตะนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ทำมาหากินแบบเจริญรุ่งเรืองไม่มีขัดสนไม่มีขัดข้องประสบความรุ่งเรืองเป็นลำดับถึงกับมีทรัพย์ทำการค้าขายได้โดยสะดวกก็ยิ่งทำบุญทำกุศลทวีขึ้นไปอีกยึดหลักให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ครั้นถึงเวลาอายุไขก็ตาย ทุกขตะไปบังเกิดในสวรรค์เป็นเทพบุตรมีนางเทพอัปสรแวดล้อมเป็นยศบริวารเมื่อหมู่ญาติที่เป็นเทพธิดาทราบข่าวก็พากันไปถือเครื่องสักการะบูชาคุณแก่เทพบุตรนั้น การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อแม่ที่ตาย ในกรณีสมมุติว่าพ่อแม่ทำกรรมคือทำบาปไว้ลูกอยากจะส่งบุญไปให้พ่อแม่โอกาสน้อยที่สุดหรือเกือบจะไม่ได้เลยที่พ่อแม่จะได้รับมีอยู่ในชานุสโสนีสูตรมีพราหมณ์ชานุสโสนีกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าที่ทำบุญไปให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วเขาจะได้รับหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่ามีพวกที่รับได้ประเภทเดียวคือเปรตปรทัตตูปชีวีเปรตมีเยอะแต่มีประเภทเดียวเท่านั้นที่ได้รับ ดังนั้นพราหมณ์ก็ถามต่อว่าแล้วถ้าหากญาติคนนี้ไม่ได้รับแล้วใครจะได้รับ พระองค์ตรัสว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่มีญาติไปเกิดเป็นเปรตเพราะว่าที่เราเกิดในสังสารวัฏที่ยาวนานและทุกคนเป็นญาติกันเยอะแยะเลยนี่ไม่ได้หมายถึงพ่อในชาตินี้ชาติเดียวแต่หมายถึงทั่วๆไปเลยฉะนั้นต้องมี แต่พราหมณ์คนนี้ก็ยังสงสัยต่อแล้วถ้าเกิดไม่มีล่ะพราหมณ์คนนี้แกนับถือพระพรหมแกก็ยังไม่เชื่อต้องการซักให้กระจ่างสมมุติว่าไม่มีล่ะขนาดพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีแกยังไม่เชื่อต้องการซักให้กระจ่างไปเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าบุญนั้นก็ไม่ได้ไปไหนยังเป็นของเราอยู่ และถ้าพ่อแม่ของเราไปเกิดเป็นสุนัขไปเกิดเป็นเทพหรือไปอยู่ในสัตว์นรกก็ไม่ได้รับแต่มีที่จะได้รับแน่นอนมีหลักฐานในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าติโลกุตสูตรเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารอันนั้นทำแล้วเขามารอรับเลยอันนั้นเขาเป็นเปรตแต่ครั้งแรกทำแล้วไม่ได้อุทิศให้ปรากฏว่าเขายังเหมือนเดิมเปลือยเปล่าล่อนจ้อนยังโป๊อยู่เลยเขามาร้องขอวีดวีดพระองค์ก็ตื่นขึ้นมาเอเสียงอะไรเขามาขอส่วนบุญทั้งวันแล้วไม่ได้เลยมาแสดงตนกลางคืน พระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียงก็ลุกขึ้นแล้วไปดูเจอเปรตมาอยู่ข้างวังอีกเยอะแยะเลยเพราะเขามารอตั้งเก้าสิบกว่ากันถ้าจำไม่ผิดนะรอมาตั้งนานและการที่เราถวายสังฆทานหรืออานิสงส์ของการถวายเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าจะอุทิศให้คนอื่นมันน้อยมากแม้แต่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเอง แต่เจ้ากรรมนายเวรที่จะได้รับนั้นต้องไปเกิดเป็นเปรตอีกล่ะ ถ้าไม่เป็นเปรตเขาก็รับไม่ได้ ยกเว้นพวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดา รับรู้ เขาไม่ได้รับบุญของเราแล้ว เขาก็อยู่ในบุญของเราไป พอหมดบุญแล้วก็ไปจุติในภพอื่น จริงอยู่สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมที่ทำไว้ ใครทำดีได้รับผลดี ใครทำชั่วได้รับผลชั่ว ไม่มีใครรับผลของกรรมแทนกันได้ แม้พวกเปรตที่สามารถรับส่วนบุญที่ญาติมิตรอุทิศไปให้จากโลกนี้ได้ ก็เพราะเปรตได้ทำบุญด้วยตนเองในข้อปัตตานุโมทนา คือชื่นชมในบุญที่มีผู้อุทิศไปให้ ถ้าไม่ชื่นชมโมทนาในบุญก็ไม่เกิดแก่เปรต การอนุโมทนานั้น เปรตต้องทำเอง ไม่มีใครทำให้เปรตได้ พวกเราในโลกมนุษย์นี้ทำได้เพียงบุญในข้อปฏิทาน คือการอุทิศบุญที่ทำแล้วให้เปรตเท่านั้น ถ้าเปรตยอมรับบุญที่เราอุทิศไปให้ เขาก็จะชื่นชมอนุโมทนา เมื่อเขาชื่นชมอนุโมทนา บุญก็จะเกิดแก่เปรต แต่ถ้าเปรตไม่ยอมรับหรือไม่ทราบ ไม่ได้ชื่นชมอนุโมทนา บุญก็ไม่เกิดแก่เปรต เปรตก็ยังไม่ได้รับบุญที่มีผู้อุทิศให้ เมื่อบุญไม่เกิดแก่เปรต เปรตก็ต้องทนทุกข์ทรมานต่อไป แต่ถ้าบุญที่เกิดแก่เปรต เปรตก็จะพ้นจากความทุกข์ทรมาน บางครั้งถ้ากรรมของเปรตเบาบาง อนุโมทนาแล้วก็พ้นจากสภาพเปรต เป็นเทวดาทันที ซึ่งเรื่องนี้มีเล่าไว้ในพระไตรปิฎก ขุททกนิกาย เปตวัตถุ ส่วนสำหรับเทวดานั้น แม้ท่านจะมีความสุข มีอาหารทิพย์ แต่ถ้าท่านทราบว่ามีผู้คนในโลกมนุษย์นี้ทำบุญแล้วอุทิศให้ท่าน ท่านก็ยินดีรับ ถ้าท่านเป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านก็ชื่นชม อนุโมทนาด้วย บุญในข้อปัตตานุโมทนาก็เกิดแก่ท่าน แต่การอนุโมทนาของเปรตกับเทวดานั้นต่างกัน เทวดาอนุโมทนาแล้ว สิ่งที่เทวดาจะได้ คือกำลังบุญที่มากขึ้น เช่น มีรัศมีมากขึ้น มีอำนาจในภพภูมิที่ตนเองอยู่มากขึ้น หรือเสวยทิพยสมบัติได้นานขึ้นเป็นต้น ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ